นักปั่นใจบุญทุกท่านนะคะ วันนี้มินน้องเดียนะคะ จะมาซื้อตามประวัติของพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ที่นี่นะคะ วัดวรโพนะคะ วัดวรโพเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของ คลองชะไกนะคะ หรือคลองท่อเนี่ยค่ะ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อใดนะคะ แต่ ราชพงศาวดารนะคะ ฉบับ ได้กล่าวถึงว่าพระศรีสินนะคะ บวชอยู่ที่วัดระฆังนะคะดำรงสมณศักดิ์ที่พระ คือเป็นพระพิมลธรรมอนันตปีชานะคะ มีผู้นับถือมากเลยนะคะ ได้ชิงราชสมบัติจากพระศรีสาวภาค นะคะ แล้วก็ขึ้นครองราชย์พระนามว่าพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ที่ที่วัดวรโพนี้เดิมชื่อวัดระฆังนะคะ ท่านท่าน มาบวชที่นี่นะคะ ที่วัดระฆัง แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดโพนะคะ วัดโพนี้ก็มีประวัตินะคะ คือได้นำต้นโพจากประเทศอินเดียนะคะ จากวัด พระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ตั้งชื่อเอามาปลูกที่นี่นะคะ และตั้งชื่อให้เป็นชื่อวัดพระศรีมหาโพธิ์ กลับเข้ามาปลูกไว้ที่วัดระฆังนะคะ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดวรโพนะคะ ตั้งแต่นั้นมา ภายในวัดประกอบด้วยพระปรางประธาน มีระเบียงล้อมรอบ ปัจจุบันเหลือเห็นแต่เฉพาะฐานนะคะ ด้านทิศเหนือของปรางนะคะ ประธานยังคง ปรากฏ ซากของอาคารวิหารนะคะ แล้วก็เอ่อเป็น เจดีย์เหลี่ยมนะคะ ส่วนทางทิศใต้มีพระวิหารสำหรับประดิษฐานพระพุทธบาทด้วยนะคะ ตั้งอยู่ อาคารโบราณสถานของวัดทั้งหมดมีกำแพงวัดล้อมรอบอยู่อีกชั้นหนึ่งคือกำแพงแก้วนะคะ และต่าง ต่างหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ประวัติโดยคร่าวๆนะคะ ในเมื่อทุกท่านมาก็มาอ่านประวัตินะคะ เราจะได้รู้นะคะ ว่าที่วัดนี้นะคะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ ท่านได้มาบวชอยู่ที่วัดนี้นะคะ แล้วก็ พระเจ้าทรงธรรมเนี่ยนะคะ ประวัติของท่านก็คือที่โดดเด่นเลยคือท่านเลื่อมใสในศาสนาพุทธ ท่านอยากให้คนไทยนับถือศาสนาพุทธอยู่กันอย่าง ใช้หัวใจของคนพุทธอยู่ร่วมกันนะคะ ท่านค้นพบพระพุทธบาทสระบุรีนะคะ ที่วัดนี้ก็มีร่องรอยนะคะ พระปรางทางด้าน ขวามือของของวัดของโบสถ์นะคะ จะมีเอ่อพระพุทธบาทอยู่นะคะ มีรอยพระพุทธบาทอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ พระเจ้าทรงธรรมทำไมเรามาทำเพราะว่าพ่ออยากให้ทำมากเลยและที่ผู้ที่มาปั่นชมกรุงเก่ามรดกโลกครั้งที่สิบนะคะ เราทำรูปท่านนะคะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ อยากให้ทุกท่านรู้จักท่านมากๆเลย ท่านเป็นพ่อพระมหากษัตริย์ที่รัก ประชาชนมากๆเลยนะคะ ห่วงใยประชาชนรักประชาชนที่ทำเนี่ยเราก็ อยากจะให้ทุกท่านน่ะ เอ่อมาขอท่านเรามีทุกข์คือของานขอโชคลาภขอทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอกับท่านนะคะ ในเมื่อเราได้เหรียญเราไปแล้วเราต้องรู้ว่าเหรียญเนี่ยมีคุณประโยชน์ยังไง เราจะใช้ยังไงนะคะ ไม่ใช่ได้ไปเก็บนะคะ เราให้ทุกท่านไปเพื่อที่จะให้ทุกท่านพูดคุยกับท่าน บอกท่านเราทุกข์เราสุขหรือเรามีอะไร นะคะ ค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะจะ ให้มาชมโบสถ์นะคะ โบสถ์ของวัดระฆังนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะพระ เนี่ยค่ะ เป็นโบสถ์ ของที่ พระเจ้าทรงธรรมท่านประทับอยู่ที่นี่นะคะ ท่านอยู่ที่โบสถ์โบสถ์แห่งนี้นะคะ นะคะ เชิญค่ะ เชิญชมนะคะ ชมโบสถ์นะคะ ในสมัย ในสมัยของอยุธยาตอนต้นนะคะ พระเจ้าทรงธรรม เนี่ยค่ะ